ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็พามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อ ขึ้นวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่21ตุลาคม67ลาวพัฒนาออก542 989ครับเลขล่างก็ออก29เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมากันหลุดเด้อพี่น้อง นะครับ วันจันทร์ที่21ตุลาคม2567ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งโลด5กับ6 5กับ6กับบ่มาจากตัวนะพี่น้องเนาะ5 6 7ชุดวิ่นหลุดนะครับ ส่วน1 2 3กับมา2 2 5 2 6 2 7ครับออก29ครับหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน ครับมีเขามีหลุดเนาะครับเนาะบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพอแต้มพามาติดตามต่ออีก กับลาวพัฒนาเซียนไชยวานเนาะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่งนำกันนะครับ ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน ครับบนล่างวิ่งลูด 7 กับ 8นะพี่น้อง ครับชุดเต็มเพิ่นพี่น้อง ครับ1 2 3ล่มดีแท้วะ <laughs> ลมพัด บรรยากาศดีนะพี่น้องมื้อนี้ ทั้งแดดทั้งลม ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ81 82 83 7 71 72 73นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง ครับเน้น4หาง ครับกัน61 62นะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข้าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้พี่น้อง จะได้สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ กับลาวพัฒนาเซียนไชยวานนะพี่น้องเนาะ ครับให้มาบนล่างวิ่งรูด7กับ8นะพี่น้องเนาะชุดเต็มเพิ่นกับ6 7 8 1 2 3ครับ8 1 8 2 8 3 7 1 7 2 7 3กัน6 1 6 2เน้น8 1 8 2 7 1 7 2เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้พี่น้อง ขอ FC ทุกคนโศกๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม